คุณย่าอย่าแตะต้องหมวกของฉันนะ หนูระบายเสร็จแล้ว หนูอยากกินฮอทดอก นั่นมันง่ายเหมือนปอกกล้วย ทุกคนทำได้แน่นอน งั้นก็ไปเริ่มทำอาหารกันเลย จูลี่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวย่าสอนทุกอย่างให้เธอเอง เราต้องการแป้งเทใส่ชาม จากนั้นก็ตามด้วยไข่ และนมสด
Yummy!
จากนั้นก็ผสมด้วยมือให้เข้ากัน เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เดี๋ยวตอนนี้หนูจะทำทุกอย่างให้ทุกคนเห็นเลย เอาล่ะ เป็นไง โอ้ ยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบ แต่หนูพยายามแล้ว ต่อไปก็ตอกไข่สองฟอง เยี่ยมมาก โอ้ น่าขยงอะ จากนั้นใส่แป้งเล็กน้อย หรือเยอะๆไปเลย ใช่แล้วแบบนี้ใจเย็นๆจ้ะหลานสาว นี่จ้าเอานมไปสิ จริงด้วยขอบคุณค่ะคุณย่า หนูลืมไปเลย งั้นตอนนี้ก็ใส่นม คุณย่าทำแป้งเสร็จแล้ว อยากรู้จังว่าต้องทำอะไรต่อนะ จากนั้นก็ต้องหั่นแป้ง ย่ามีมีดพิเศษสำหรับเรื่องนี้ด้วยนะ จากนั้นก็ปั้นขนมปัง วางที่ถาดแล้วก็เอาเข้าเตาได้ ตั้งอุณหภูมิที่เหมาะสม จูลี่ร้านใส่นมเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
Oh, no!
โอ้จริงด้วย ใช่แล้ว นมเยอะเกินไปอะเราจะทำแป้งได้ไหมเนี่ย มันดูเหมือนน้ำมูกเลย ก็ได้พอกันที ลืมเรื่องแป้งไปเลย คุณย่าหนูขอดูขนมปังได้ไหมคะ แน่นอนย่าจะออกมาเดี๋ยวนี้แหละ สีสวยงามมากผ่าออกเป็นสองซีก สวัสดีจูลี่ สวัสดีเชฟ ใช่เชฟไม่มีอารมณ์ร่วมเลย ช่างเถอะ มาทำฮอทดอกให้เสร็จดีกว่า ย่าต้องการหัวหอม เรามาทอดกัน ต่อไปก็ทอดไส้กรอกให้เหลือง สุดยอด จากนั้นใส่ผักสลัด ไส้กรอก หัวหอมแสนอร่อย และซอสสุดโปรด ย่าคิดว่าพอแล้วล่ะ เรียบร้อย
Mmm, yummy.
คุณย่านี่มันเจ๋งมาก เออแต่หนูจะทำอะไรดีอะจริงด้วย หนูมีชีส ตอนนี้ก็มาละลายกัน แล้วก็ม้วนกับไส้กรอกเสียบไม้ จากนั้นก็เกิดขนมปัง ทำจากมันฝรั่งทอด มันต้องเข้ากันสุดๆ แค่ต้องบดให้แหลก พร้อมแล้ว แกะห่อ และเทลงบนเขียง จากนั้นจุ่มไส้กรอกที่เคลือบกับชีสที่เกล็ดขนมปัง ดูได้สิมันสวยมาก ตอนนี้เหลือแค่ต้องทอดในน้ำมันเดือดๆ แล้วก็วางคอนดอกไส้ชีสบนจาน มันออกมาเจ๋งสุดๆใช่ไหมะ เก่งมากจ้ะหลานย่า เชฟเห็นไหม คิดว่าไงล่ะ ก็ไม่เท่าไหร่นะ มาดูว่าฉันทำอะไรดีกว่า ฉันต้องการสีผสมอาหาร สีดำเทลงไปที่แป้ง และจากนั้นผสมให้เข้ากัน มันจะออกมาเป็นแป้งสีดำ คุณย่าหลบค่ะ เอาล่ะ และจากนั้นเอาเข้าเตาอบ นับถอยหลังห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาล่ะเอาออกมาได้แล้ว สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เรามาเตรียมไส้กัน ไส้กรอกมันน่าเบื่อเกิน เราต้องการเนื้อปลาหมึกยักษ์สิ น่าขยะแขยงจัง ต้องย่างสักหน่อยด้วยที่เผาแบบนี้ ต้องอย่างนี้สิที่ฉันเข้าใจ
Oh, yes?
จากนั้นก็ใส่ผักในขนมปัง ตามด้วยหนวดปลาหมึก ต้องมีบลูชีสแสนอร่อยโรยหน้าด้วยนะ เยี่ยมแล้ว เอาล่ะ ลองได้ งั้นหนูจะเริ่มจากฮอทดอกอันนี้ อืม ไม่เลวนะ แต่มีอะไรที่หนูไม่ค่อยชอบอะหัวหอมทอดเหรอ น่าขยะแขยงหนูไม่อยากกินมันอีกแล้ว แล้วนี่คืออะไร แม่จ๋า มันคือหนวดปลาหมึกยักษ์ เหม็นจังเลย เอามันออกไป โอ้โทษทีค่ะเชฟ หนูไม่อยากกินจริงๆอะเหลือแค่ต้องลองฮอทดอกเสียบไม้ของพี่ เจ๋งจังเลย อืม ชีสยืดจัง เจ๋งอะน่าทึ่ง และผู้ชนะก็คือฮอทดอกจากพี่สาว ยินดีด้วยจูลี่กับชัยชนะครั้งแรกของเธอ ตั้งใจดูให้ดีๆนะ เพราะเชฟไม่รู้จักการยอมแพ้ หนูรู้แล้วว่าหนูต้องการอะไร ทำซีเรียลอาหารเช้าให้หนูหน่อยนะคะ ทุกคนรับมือได้แน่นอน งั้นไปเริ่มทำอาหารกันเลย ใช่แล้วมันง่ายเหมือนปอกกล้วย เราต้องการแป้งข้าวโพด และน้ำตาลเยอะๆ จากนั้นก็เทน้ำเดือดลงไป หนักจังเลย โอ้คุณย่าเดี๋ยวหนูช่วย โอ้พอแล้วจ้า ขอบคุณนะจูลี่ เอาล่ะย่าถึงไหนแล้วอ่าอยู่นี่ไงที่ตี ตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ต้องเร็วกว่านี้ เยี่ยมมาก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเนื้อเนียนๆ และต่อไปมันจะกลายเป็นซีเรียลที่แสนอร่อย เทใส่ถาดอบแล้วก็เกลี่ยให้บางๆแบบนี้นะ รสชาติสมบูรณ์แบบ จากนั้นเอาเข้าเตาอบแล้วก็รอ คุณย่าทำไมต้องลำบากด้วยคะในเมื่อเรามีแบบสำเร็จรูปไง และหนูมีอยู่นี่แล้วซีเรียลสุดโปรด เราไม่ต้องการกล่องแล้วล่ะ แต่เรายังมีถุงซีเรียลอยู่ โอ้ มันดูสดใสและน่ากินมาก จูลี่ หลานรัก หยุดนะ ใช่แล้วสนุกจังเลย โอ้ แล้วซีเรียลหายไปไหนหมดแล้ว ให้ตายเธอหงหมดเลย ฉันเพลินไปหน่อย ถ้าอย่างนั้นทำซีเรียลด้วยตัวเอง และหนูมีแม่พิมพ์รูปกระต่ายและก็นูเทลล่าอยู่ตรงนี้แล้ว อืม หนูรักนูเทลล่า อร่อยจังเลย ตักนูเทลล่าใส่แม่พิมพ์ทุกช่อง และจากนั้นก็โรยด้วยสปริงเคิลหลากสี ว้าว สวยจัง ต่อไป เราต้องเอามันไปแช่ในตู้เย็นเพื่อให้มันแข็งตัว bye bye ซีเรียลเดี๋ยวกลับมารับนะ ส่วนฉันคิดสูตรซีเรียลอาหารเช้าแสนอร่อยได้แล้ว สำหรับหนูน้อยเอมม่าของเรา ฉันต้องการกระทะและแป้งแพนเค้กแสนอร่อย มันจะไม่แค่อร่อยเท่านั้นแต่ยังสดใสสุดๆ มันจะเป็นหมีน้อย ดูนี่สิน่ารักมาก และใส่ในชามหมีของฉันด้วย ดูนี่สิมันสวยแค่ไหน บราโวเชฟ ขอบคุณค่ะ
Very much.
และจากนั้นเหลือแค่ต้องเติมนม และก็ตามด้วยแยมหวานๆสำหรับรสชาติ วิเศษ ฉันเก่งเกินไปแล้วฉันเข้าใจ และทำไมฉันได้กลิ่นไหม้ๆเนี่ย คุณย่าลืมซีเรียลในเตาอบหรือเปล่าคะ โอ้ จริงด้วย ขอบใจจากที่เตือนย่านะ โอ้ว้าวกลิ่นวิเศษมาก โอ้ใช่ มันออกมาเป็นแผ่นซีเรียลที่สมบูรณ์แบบ
Oh, wow!
ทุกคนดูนี่สิ
Nice.
หนูไม่เข้าใจอะไรเลยอะมันคืออะไรอะ ตอนนี้เราต้องทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆให้เหมือนซีเรียล แค่ทุบไม่กี่ครั้งด้วยที่นวดแป้งแบบนี้เท่านั้น พอแล้ว และต่อไปก็เอาไปใส่ชาม และก็ใส่นม พร้อมแล้ว จูลี่หลานละเสร็จหรือยัง โอ้จริงด้วย ซีเรียลของหนูอยู่ในตู้เย็นแล้ว มาหาตามที่สัญญาแล้ว ไปกันเลย นี่ไงซีเรียลของหนู ดูนี่สิมันน่ารักแค่ไหน แต่ว่าชามธรรมดามันน่าเบื่อเกินไป เราต้องหาอะไรสักอย่างแล้ว ใช่แล้ว ฉันมีสติกเกอร์ ฉันติดไว้ที่ชามแบบนี้ นี่มันคนละเรื่องเลย วิเศษมากเห็นไหม ใส่ซีเรียลลงไปแล้วก็ตามด้วยนม เท่านี้ก็เสิร์ฟได้ กินให้อร่อยจ้า โอ้ว้าวทุกอย่างดูเจ๋งมาก หนูอยากเริ่มจากกระต่ายชามนี้ก่อน มันดูน่ารักจริงๆ และรสชาติก็ อร่อยสุดๆ แล้วชามนี้ล่ะ มันดูเหมือนแบบดั้งเดิม อืม อร่อยเหมือนกัน แล้วชามนี้อะ โอ้ น่ารักจังเลย มันคือแพนเค้กหมีตัวน้อย อร่อยจัง และยังมีแยมด้วย โอ้หนูอยากกินมากกว่านี้หิวจังเลย จะกินให้หมด
What was that?
โอ้ หนูกินเยอะไปแล้วล่ะ ทุกคนทำอร่อยมาก มาดูกันว่าครั้งนี้หนูน้อยเอมม่าต้องการอะไร โอ้ มันคือเครื่องดื่ม ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จูลี่พร้อม ย่ากับเชฟก็รู้ว่าต้องทำอะไร งั้นก็ไปกันเลย ฉันต้องการขวดฟลับ เทลงไปบนจาน แล้วจากนั้นมาเตรียมแก้ว แก้วที่สมบูรณ์แบบสำหรับเครื่องดื่ม จุ่มลงไปในมาร์ชเมลโล่เหลว วิเศษมาก ต่อไปฉันต้องการ sprinkle และก็จุ่มแก้วลงไปเหมือนกัน นี่มันคือศิลปะ และต่อไปก็มาทำเครื่องดื่มกันได้ จดสูตรนะ หั่นมะนาว และจากนั้นก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่น และต่อไปเติมน้ำแข็งตาม ปิดฝา และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ดูนี่สิเป็นสีที่วิเศษ และรสชาติก็น่าทึ่ง จากนั้นตักใส่แก้ว เธอทำช้าจริงๆเลย เชฟทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย อย่ามาเร่งกันนะคะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วสำคัญที่สุด ตกแต่งด้วยมะนาวฝาน แล้วก็ใส่หลอด ตอนนี้ก็เสิร์ฟได้ ขอบคุณฉันรู้ว่าฉันเป็นเชฟที่ไร้ที่ติ แล้วฉันทำอะไรดีนะ จริงด้วย เรามีน้ำอัดลมตั้งหลายขวด แล้วก็ตู้ปลา ก่อนอื่นต้องเอาปลาออกไปก่อน แล้วก็บอกลากันนะ บายกอดี้แล้วเจอกันใหม่ ฉันต้องการตู้ปลาของแกนะ สัญญาว่าจะเอากลับมาคืน
Bye.
บาย จากนั้นก็เทน้ำทั้งหมดออก แล้วมาทำเครื่องดื่มกัน พร้อมแล้ว นี่จะเป็นแก้วของฉัน จากนั้นก็ใส่แฟนต้าลงไป เทลงไปเลย และจากนั้นก็เพิ่มเยลลี่ลงไปเยอะๆ มันเป็นลูกปลาด้วยนะ เหมือนว่ากำลังว่ายน้ำอยู่ไง อืม อร่อยจัง แน่นอนต้องใส่วิปครีมด้วย แล้วก็ต้องลองเหมือนกันนะ ไม่รู้จะพูดอะไรดี มันอร่อยมากๆเลยล่ะ และต้องแต่งตู้ปลาด้วย จากนั้นเพิ่มเป็ดยางสองสามตัว เหลือแค่ส่วนสุดท้ายแล้ว ร่ม
Nice.
และหลอดใหญ่ๆเสิร์ฟเครื่องดื่มให้ดื่มทั้งหมด พร้อมแล้ว ใครต่อไปล่ะ ตอนนี้ก็ตาย่า ย่าจะทำน้ำผักปั่นเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้หลานสาว ก่อนอื่นต้องปอกเปลือกฟักทองออกก่อน และช้อนเล็กๆไม่เหมาะเลย ช้อนกลางก็ไม่ด้วย
Yes!
แต่อันนี้สิใช่เลย ควักไส้ในออกให้หมด
Hmm.
แล้วอะไรอีกนะ
Oh.
อ่าใช่แล้ว มาหั่นมะเขือเทศกัน แตงกวา และกระเทียมสองสามกลีบใส่ลงไปในเครื่องปั่น ในนี้เราต้องการขึ้นช่ายด้วย ใส่ลงไป และก็เปิดเครื่องได้ โอ้ ดูนี่สิเป็นสีที่สวยงาม มันแสดงถึงความสดชื่นและก็สุขภาพที่ดี เทน้ำทั้งหมดใส่ฟักทอง และเสียบก๊อกน้ำเพื่อให้ดื่มได้ง่ายขึ้น พร้อมแล้วจ้า เอาล่ะ ลองได้แล้ว ในที่สุด
Oh my.
โอ้โห เครื่องดื่มแก้วนี้ดูเจ๋งจังเลย หนูอยากลองให้เร็วที่สุด และรสชาติก็อร่อยมาก
Oh.
ๆ โอ้โห และแก้วนี้หนูไม่เคยลองมาก่อนเลย ต้องลองแล้ว โอ้ย เปรี้ยวจังเลย จี๊ดไปทั้งหน้า แล้วนี่ต้องดื่มยังไงอะ
Oh.
โอ้ มีก๊อกอยู่ตรงนี้ด้วย มันดูแปลกๆจัง แล้วรสชาติเป็นยังไงนะอยากรู้ เออน่าขยะแขยงคุณย่าขอโทษค่ะแต่ว่าเป็นเครื่องดื่มที่แย่ที่สุดเลย หนูจะไม่ดื่มมันเด็ดขาด และเครื่องดื่มที่ชนะคือพี่สาว ยินดีด้วยจ้ะจูลี่เธอชนะอีกแล้ว
Could you please?
หนูขอเป็นคนตีก่อนได้ไหมคะ แน่นอนจะล้านละโอ้โหขอหนักจังเลย ต้องได้หนึ่งร้อยแน่ อะไรกัน โอ้โห ชีโตส ทุกคนเห็นหรือเปล่า ได้รางวัลด้วยงั้นเหรอ
Okay.
ตาฉันต่อไป ตอนนี้ฉันแสดงพลังสูงสุดให้ดู
Amen.
ไม่เลว
Awesome.
แล้วฉันจะได้อะไร ไม่มีใครทำได้มากกว่าฉันหรอก มีชีโตสเยอะมากๆเจ๋งไปเลย หลีกทางหน่อยตอนนี้ตาย่าตีแล้วคอยดูนะเอาล่ะนี่มันเบามากเหมือนนุ่น ควงหลายๆรอบแล้วก็บุ้ม นั่นไงทะลุหนึ่งร้อยเลย แล้วชีโตสของย่าอยู่ที่ไหน โอ้ไม่นะระวังด้วย โอ้ว้าวสาวๆย่าไม่เคยเห็นชีโตสเยอะขนาดนี้มาก่อนถ้าอย่างนั้นขอประกาศ challenge อาหารหนึ่งร้อยชั้น แล้วมันคืออะไรเนี่ยพริกแดงงั้นเหรอ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้ว
Okay.
แต่สำหรับหนูมันไม่ง่ายเลย
Oh no!
คุณย่าเราจะกินได้ไงพริกเป็นภูเขาแบบนี้หนูยังเด็กอยู่เลยเออเดี๋ยวย่าจะแสดงให้ดูนะพริกไม่ได้น่ากลัวสักนิดมันอร่อยมากต่างหาก กินอีกได้อยู่นะหลานเห็นไหมล่ะย่าทำได้ เป็นไงง่ายมาก
Cool.
โอ้ถึงจะร้อนนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นอะไร เวนส์เดย์ลุยต่อ ฉันมีพริกแดงแค่สิบเม็ดเอง แม้แต่ปีศาจก็กินไม่ได้แบบนี้ แต่ว่าฉันดูเหมือนปีศาจไหมล่ะ เขาเป็นลุงฝั่งพ่อของฉันเอง แต่ตอนนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้น เอาล่ะมากินของว่างกันดีกว่า เอาล่ะได้เวลาแล้ว โอ้ รสชาติไม่เหมือนลูกกวาด แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเหมือนกัน เธอกินได้ยังไงกันนะ เหลือแค่ไม่กี่อันแล้ว ใช่ มันรู้สึกร้อน ข้างในฉันกำลังไหม้ เด็กน้อย เธอหน้าแดงไปหมดแล้ว โอ้ยมือร้อนจังเลย เดี๋ยวย่าจะช่วยเธอเดี๋ยวนี้ โอ้ขอบคุณค่ะคุณย่า แต่เคลลี่จะรับมือได้ยังไง หนูทำได้ บางทีหนูอาจมีพลังวิเศษที่สามารถอดทนกับความเผ็ดก็ได้นะ งั้นไม่ หนูทำไม่ได้จริงๆอะนี่มันมากเกินไป แล้วเข้าหลานทำได้ แต่ว่ามันมีเยอะมาก จะไม่รู้จะกินหมดเมื่อไหร่อะ เออหนูรู้สึกเหมือนมีลาวาอยู่ในท้องเลย โอ้ไม่นะ นี่แหละคือสิ่งที่หนูมีช่วยด้วย โอ้เคลลี่หลานจะไปไหน ตอนนี้หนูจะบินออกไปอวกาศแล้ว ช่วยด้วยแต่ว่าไม่ดีกว่า ที่นี่มันดูเจ๋งมากหนูอยากขึ้นไปสูงกว่านี้ ตอนนี้แหละเราจะได้รู้ว่าเธออยู่ไหน โอ้ว้าวดูนี่สิ หลานของย่าเป็นนักบินอวกาศ นี่มันบ้าอะไรกันข้าวโพดงั้นเหรอจะกินยังไงเนี่ย มีสิบเม็ด ย่าไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงกับมันนะ เม็ดป๊อปคอร์นเต็มชามเลย แต่เป็นป๊อปคอร์นจริงๆดีกว่าเวนสเดย์แล้วไม่มีปัญหาฉันจะกินเม็ดข้าวโพดแค่เม็ดเดียวเอง ไม่มันแข็งเกินไป ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างไอเดียฉันมีที่เผามาด้วย มันต้องทำได้แน่ๆพระเจ้า เราจะถูกเผากันแล้ว คุณย่าอย่าทิ้งหนูไว้กับเธอ ทำไมทุกคนต้องโวยวายกันด้วย ฉันแค่ทำป๊อปคอร์นกินเอง อย่าเข้ามาใกล้ย่า โอ้ไม่มีอะไรไหม้อีกแล้วใช่ไหม เอาล่ะ คุณย่าตอนนี้ฉันเปียกไปหมดแล้ว ส่วนป๊อปคอร์นของฉันยิ่งกว่า ตอนนี้ไม่อร่อยอีกแล้วล่ะ คุณย่ากินต่อดีกว่า ได้เลย โอ้ย่ามีไอเดียแล้วล่ะ ย่าสามารถทำเม็ดข้าวโพดทั้งสิบเม็ดเป็นป๊อปคอร์นได้อย่างปลอดภัยกว่าเวนส์เดย์ และย่าก็มีเตารีดอยู่แล้วด้วย ทีนี้ก็ใส่ลงไปในรูที่มีไอน้ำออกมา แล้วเปิดไฟแล้วก็ได้ป๊อปคอร์นสุกแล้วอืมนี่มันอร่อยมาก แต่ย่าอยากกินมากกว่านี้ ช่างเถอะเคลลี่ตอนนี้ตาหลาน เร็วเข้า เอาล่ะ นึกออกแล้ว เธอจะไปไหนกัน แล้วหนูจะรู้ได้ยังไง หนูอยู่นี่แล้วหนูไปเอาเครื่องทำป๊อปคอร์นมา แล้วมันหนักมาก ตอนนี้เราต้องเทเม็ดธัญพืชลงไป แล้วก็รอให้สุกเท่านั้น หูมันดูดีแล้วก็น่ากินสุดๆ อร่อยมากๆ หนูอยากทำให้หมดในครั้งเดียวเลย ไม่ต้องกลัวค่ะทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม โอ้ อุปกรณ์ของหนู อย่าเพิ่งพังนะ แม่จ๋าไม่นะ ป๊อปคอร์นของหนู ไหนบอกว่าอยู่ภายใต้การควบคุมไง แล้วตอนนี้ล่ะ ง่ายมาก อะไรกันจะปัจจุบันเดียวเอง และฉันได้ตั้งสิบอันแน่ ส่วนย่าได้หนึ่งร้อยอันเลยนะสาวๆย่าจะกินมันตั้งเยอะแบบนี้คนเดียวได้ยังไง โอ้เคลลี่เธอได้อันเดียวเองงั้นเหรอ งั้นก็เริ่ม ได้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าหนูได้อันเดียวแต่มันอร่อยที่สุดแค่ต้องปอกเปลือกก่อนทำไมเปิดไม่ได้อะหลุดสิ ทำไมมันดื้อด้านขนาดนี้เนี่ย โอ้ ไม้หลุดออกมาเลยอะแต่ไม่เป็นไร จุ๊บจุ๊บก็ไม่ได้อร่อยน้อยลง อืม อร่อยจัง แต่น้อยมาก เวนสเดย์ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว แน่นอนฉัน ฉันมีตั้งสิบอันแน่ แต่ก่อนอื่นต้องคิดก่อนว่าจะกินของอร่อยแบบนี้ให้เร็วๆได้ยังไง ใช่แล้ว ต้องเอากระดาษห่อออกก่อน จากนั้นก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยค้อนของฉัน ดีเลย เป็นเกล็ดน้ำตาลเล็กๆจะกินง่ายกว่า โอ้ โอ้ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็มาลองกัน เอาล่ะได้เวลาแล้ว ดูน่ากินสุดๆเลย โอ้ใช่ มันอร่อยมากๆ การทดลองได้ผล
Nice.
ตอนนี้ก็เอาเกล็ดน้ำตาลที่เหลือทั้งหมดเข้าปากได้ นี่มันสยองและอร่อยสุดๆ คุณย่าไปต่อได้ค่ะ
Okay.
เยี่ยมมาก ย่าเราไม่ไหวแล้ว แต่ย่าจะกินแบบเร็วๆได้ยังไงนะ อะไรเหรอเคลลี่ เดี๋ยวหนูช่วยเอาที่ห่อออกค่ะ ตอนนี้ต้องเป่ามัน โอ้ ขอโทษค่ะคุณย่า หนูเล็งไปที่ภูเขาจุ๊บจุ๊บนะไม่ใช่ย่า
Oh no!
โอ้ หลานคนนี้ ต้องแบบนี้สิ ระวังกว่านี้ได้ไหม โต๊ะฉันเต็มไปด้วยขนม ดูสิสกปรกมาก ขอบคุณนะจ๊ะหลานย่า โอ้ ดูสิน่ากินมาก นี่มันอร่อยเกินบรรยาย คุณย่าแบ่งให้หนูได้ไหมคะ
Please. No.
ไม่เหรอ อมก็ได้ ย่าแบ่งไม่ได้จริงๆ เพราะย่าไม่เคยกินอมยิ้มมากมายขนาดนี้มาก่อนในชีวิต โอ้ แล้วทำยังไงที่มันติดอยู่ ช่วยย่าด้วยเอาออกไม่ได้ เคลลี่ช่วยย่าที
Okay.
งั้นก็มาลองกัน หนูจะดึงแล้วย่าปากกว้างๆนะคะ เร็วเข้า มันไม่ได้ผลนะ เวนสเดย์เธอช่วยจับหัวคุณย่าหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะดึง เร็วเข้าอีกนิดเดียว ได้แล้ว โอ้ไม่นะ ฟันปลอมของย่า ทำเป็นว่าไม่เห็นแล้วกัน ใส่กลับเข้าที่ค่อยยังชั่ว ตอนนี้ก็กินจุ๊บปะจุ๊บต่อได้ เธอ